และสำหรับวันนี้นะคะหนึ่งจะพาคุณผู้ชมมาพบกับ TOWNHOME รูปแบบบ้านเดี่ยวที่ The Canal suphanburi ไผ่ขวาง ในสโลแกนที่ว่ากว้างกว่าที่เป็นดีกว่าที่เคยไปติดตามชมกันค่ะ The Canal suphanburi เป็น TOWNHOME 2 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 124 ตารางเมตร และมีพื้นที่ในส่วนของหน้ากว้าง 5.5 เมตร และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะพาทุกคนเข้าไปสัมผัสด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โซนของชั้นล่าง หรือว่าชั้นที่ 1 ห้องนี้ก็จะมีพื้นที่ใช้สอย เป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องครัว ห้องเก็บของ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ค่ะสำหรับพื้นที่ใช้สอยบริเวณของชั้นที่1เนี่ยนะคะ บริเวณของพื้นด้านล่างก็จะเป็นกระเบื้องแกรนิตอย่างดี ในส่วนของ ผนังนะคะ ผนังก็จะใช้กระเบื้องอย่างดีเช่นกันนี่เราจะสังเกตเห็นว่าผนังสวยงามมากเลยอันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำและสุขภัณฑ์ต่างๆค่ะ อ่างล้างหน้าฝักบัวต่างๆเนี่ยสุขภัณฑ์ก็คือจะใช้ของคอตโต้ซึ่งเป็นสุขภัณฑ์อย่างดีเช่นกัน สวยงามมากๆ เดี๋ยวพาไปดูในพื้นที่ใช้สอยบริเวณของหลังบ้าน พื้นที่ใช้สอยของหลังบ้าน ก็สามารถที่จะดัดแปลงเป็นครัวไทย หรือจะใช้เป็นในส่วนของพื้นที่ซักล้างก็ได้ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างกว้างขวางทีเดียว ปลอดโปร่งโล่งสบายมากเลยค่ะ ก็จะเป็น ห้องรับประทานอาหารในครอบครัว แล้วก็สามารถที่จะประกอบอาหารได้ด้วย ก็จะมีโซนประกอบอาหาร วางเครื่องชงกาแฟ วางข้าวของเครื่องใช้ที่เราใช้ประกอบอาหาร มุมล้างจาน ข้างล่างก็จะเป็นตู้ใส่ นะคะนี่นะคะ ตรงนี้ก็นั่งรับประทานอาหารกันได้ ตรงนี้แล้วก็จะมี อุปกรณ์ในส่วนของต่างๆ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยบริเวณนี้ก็จะกว้างขวางสะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ใช้สอยในชั้น 2 กันต่อนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราพาไปดูที่ชั้นที่ 2 กันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณของทางขึ้นไปที่ชั้นที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของโซน ทางขึ้นเป็นบันได ข้างบนก็จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนด้วยกัน แล้วก็จะบอกว่าบริเวณของฝาผนังที่นี่จะใช้ อิฐมวลเบา อิฐมวลเบานั้นก็จะมีคุณลักษณะสมบัติพิเศษนั่นคือ จะสามารถที่จะกันเสียงรบกวนต่างๆได้ กันไฟได้ แล้วเวลาที่เราจะเจาะรูปแขวนติดกับผนังเนี่ย มันจะไม่ทะลุเข้าไปนะคะ ดังนั้นก็เป็นข้อดีคุณสมบัติของการใช้อิฐมวลเบาค่ะ และตอนนี้เดี๋ยวไปห้องนอนกันก่อน ห้องนอนมีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกัน 3 ห้อง มาดูห้องนอนห้องแรกนะคะ ว้าว อันนี้เป็นห้องนอนห้องแรกของครอบครัว เป็นพื้นที่ใช้สอยในส่วนของเตียงนอน แล้วก็มีหรือว่าอันนี้ก็เป็นที่เปิดชมวิวได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุม เครื่องสำอางโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็เป็นโซนของตู้เสื้อผ้าค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ แล้วก็สามารถ ใส่เสื้อผ้าแขวนไว้ในนี้ได้นะคะ แล้วก็จะ นอน บนเตียงนอนที่กว้างขวางในพื้นที่ใช้สอย ไปดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำของเรา และห้องน้ำก็ใช้ผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์อย่างดีด้วย ห้องน้ำเราใช้สุขภัณฑ์ของคอตโต้นะคะ อย่างดีทุกตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชักโครก หรือว่าอ่างล้างหน้า ก๊อกน้ำ นะคะเนี่ยเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แม้กระทั่งฝักบัว เราก็ใช้ผลิตภัณฑ์สุขภัณฑ์ของคอตโต้หมดเลย แล้วส่วนของผนังนะคะก็จะใช้ หินแกรนิตอย่างดีด้วย ดังนั้นรับรองค่ะว่าคุณภาพ ยอดเยี่ยมแน่นอน ส่วนพื้นที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นพื้นไวนิลค่ะ เป็นพื้นไวนิลที่เป็นลายไม้ เวลาเราเดินก็จะเปรียบเหมือนเราได้เดินอยู่บนไม้จริงนะคะ ดังนั้นก็มีความสบาย มีความละมุน มีความ น่าอยู่น่าอาศัย มาอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ห้องนี้สำหรับคนที่มี ลูกก็เป็นห้องของลูกนะคะ เป็นห้องนอนแบบน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ สะดวกสบายด้วย มีมุมแต่งตัวมุมนี้มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีโต๊ะอ่านหนังสือ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เป็นมุมใช้สอยภายในห้องนอน ไปอีกห้องหนึ่งยังไม่หมดมีอีกห้องหนึ่งนะคะ อ๋อข้างๆห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำถือว่าห้องน้ำห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำที่สามารถอยู่ห้องนี้หรืออยู่ห้องไหนๆก็มาสามารถใช้ห้องนี้ เหมือนเป็นห้องน้ำที่แยกออกมาอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องน้ำที่ สะอาดแล้วก็ใช้สุขภัณฑ์อย่างนี้เช่นกันเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นห้องของครอบครัวนะคะ ถ้าเรามีลูกสาวลูกชายก็แยกกันนอนเลยค่ะ คนละห้องลูกสาวห้องหนึ่งลูกชายห้องหนึ่ง The Canal suphanburi ไผ่ขวาง เป็นหมู่บ้านที่ออกแบบโดยใช้แนวคิดแบบ mixed use มีพื้นที่ใช้สอยอย่างกว้างขวาง มีพื้นที่จอดรถสะดวกสบาย อากาศปลอดโปร่งบริสุทธิ์สำหรับครอบครัวที่ชอบความสงบสุข ที่นี่ค่ะ The Canal suphanburi เหมาะกับคุณอย่างยิ่งทีเดียว หากคุณผู้ชมสนใจที่จะสอบถามข้อมูล หรือมาเข้าชมในส่วนของ TOWNHOME ตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ TOWNHOME 2 ชั้น หรือ 3 ชั้น สามารถเดินทางมาสอบถามได้ที่สำนักงานขายที่ The Canal suphanburi ไผ่ขวางได้เลยค่ะ และสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ตามที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ รับรองว่ามีในส่วนของส่วนลดและของแถมมากมายทีเดียว หรือคุณผู้ชมสามารถติดตามได้จากทางเพจของหมู่บ้านโครงการ The Canal suphanburi ไผ่ขวางได้เลยค่ะ และขอฝาก The Canal suphanburi ไว้ในอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งลาไปก่อน สวัสดีค่ะ